วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์ไทยเดนมาร์ก SWOT Analysis โดยจะแบ่งออกเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายใน Strengths จุดแข็ง ปัจจัยที่สร้างความได้เปรียบให้กับนมไทยเดนมาร์กในตลาด นมโคสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผง เป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งและเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ส่วนแบ่งการตลาดผู้นำ โดยเฉพาะนม ยู เอช ที มีส่วนแบ่งการตลาดที่สูง แสดงถึงการเป็นที่นิยม และมีการเข้าถึงผู้บริโภคในวงกว้าง เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ช่วยให้การบริหารจัดการและกระบวนการผลิต ทำให้มั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานการผลิตที่เป็นที่ยอมรับ Weaknesses จุดอ่อน ข้อจำกัดหรือจุดด้อยที่ควรได้รับการแก้ไข ต้นทุนการผลิตที่สูง เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่อาจใช้นมผงนำเข้าบางส่วน เนื่องจากไทยเดนมาร์กรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรในประเทศเพื่อส่งเสริมอาชีพ ปัญหาด้านช่องทางการจำหน่ายต่อการเข้าถึง ในบางพื้นที่ผลิตภัณฑ์อาจหาซื้อได้ยากกว่าแบรนด์คู่แข่งใหญ่ที่มีเครือข่ายร้านค้าปลีกครอบคลุมกว่า ปัญหาด้านการบริหารจัดการวัตถุดิบ บางช่วงอาจประสบกับปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาด ทำให้ต้องแบกรับภาระต้นทุนในการจัดการสต็อก ปัจจัยภายนอก Opportunities โอกาส แนวโน้มภายนอกที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการเติบโต ผู้บริโภคมีความตื่นตัวและใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ทำให้นมโคแท้ตอบโจทย์ความต้องการได้เป็นอย่างดี โอกาสในการขยายตลาดในประเทศและอาเซียน ปริมาณการดื่มนมของคนไทยและประเทศในภูมิภาคอาเซียนโดยเฉลี่ยยังต่ำเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้ว จึงมีช่องว่างในการขยายการบริโภคและส่วนแบ่งการตลาดได้อีกมาก นโยบายส่งเสริมเกษตรกรโคนมของภาครัฐ ทำให้มีโอกาสในการได้รับความช่วยเหลือหรือโครงการส่งเสริมต่างๆ เพื่อลดต้นทุนและพัฒนาคุณภาพน้ำนมดิบ Threats อุปสรรค ความท้าทายหรือภัยคุกคามจากภายนอก การแข่งขันที่รุนแรงในตลาดนมพร้อมดื่ม ตลาดนมมีคู่แข่งรายใหญ่ทั้งในและต่างประเทศที่มีงบประมาณการตลาดสูง และมีการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ต้นทุนวัตถุดิบต่ออาหารสัตว์ที่มีความผันผวน ส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนการรับซื้อน้ำนมดิบ อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อที่สูง ผลิตภัณฑ์นมมีตัวเลือกมาก ทำให้ผู้บริโภคมีอำนาจต่อรอง และสามารถเปลี่ยนไปซื้อสินค้าของคู่แข่งได้ง่าย สภาพปัญหา ปัญหาด้านการแข่งขัน มีคู่แข่งมากขึ้นทั้งในตลาดนมสดนม ยู เอช ที และเครื่องดื่มนมอื่นๆ เช่น Meiji Foremost Dutch Mill การแข่งขันด้านราคา ทำให้มาจิ้นกำไรของไทยเดนมาร์กลดลง สินค้าทดแทนอื่นๆ เช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ เครื่องดื่มโปรตีน กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มคนรักสุขภาพ ปัญหาด้านการตลาดและแบรนด์ การเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภควัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ยังไม่ชัดเจนการสื่อสารแบรนด์ยังเน้นความดั้งเดิม มากเกินไป ทำให้ความน่าสนใจในกลุ่มลูกค้าใหม่ลดลง โปรโมชั่นและกิจกรรมการตลาดอาจยังไม่หลากหลายเท่าคู่แข่ง ปัญหาด้านการจัดจำหน่าย การเข้าถึงช่องทางใหม่ๆ เช่น E-commerce Delivery Mini Mart อาจยังไม่ครอบคลุมเพียงพอ การจัดส่งและการกระจายสินค้าในพื้นที่ห่างไกลยังมีข้อจำกัดการควบคุมคุณภาพสินค้าในช่องทางที่หลากหลายอาจเป็นเรื่องท้าทาย ปัญหาด้านต้นทุนและการผลิต ต้นทุนวัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์สูงขึ้นตามภาวะตลาด และราคาน้ำมัน การปรับสูตรให้ตอบโจทย์สุขภาพ เช่น นมไขมันต่ำ นมออร์แกนิก มีต้นทุนสูง ต้องบริหารจัดการสต็อกสินค้าเพื่อหลีกเลี่ยงนมหมดอายุ ปัญหาด้านพฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคบางกลุ่มเปลี่ยนไปเลือกสินค้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการเฉพาะ หรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแนวโน้มผู้บริโภครุ่นใหม่สนใจ แบรนด์ที่มีความทันสมัยและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การลดบริโภคนมวัวในบางกลุ่มเพราะความกังวลเรื่องสุขภาพ การวิเคราะห์คู่แข่ง คู่แข่งขันทางตรง โฟร์โมสต์ หนึ่งในผู้นำตลาด มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ทั้งนม ยู เอช ที นมพาสเจอร์ไรส์และนมสำหรับเด็ก มีความแข็งแกร่งด้านเครือข่ายการจัดจำหน่ายและการตลาด เมจิ โดดเด่นในตลาดนมพาสเจอร์ไรส์และผลิตภัณฑ์โยเกิร์ต มีภาพลักษณ์ด้านคุณภาพและผลิตภัณฑ์นมสด แบรนด์ท้องถิ่นหรือฟาร์มโคนมบางแห่งที่เน้นจุดขาย นมโคแท้ คล้ายกันในพื้นที่จำหน่ายเฉพาะ หรือผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมบางกลุ่ม ปัจจัยการแข่งขันหลัก คุณภาพและจุดขาย การชูจุดขาย นมโคสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผง เป็นจุดแข็งของไทยเดนมาร์ก ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่แข่งบางรายก็เน้นย้ำ การแข่งขันด้านราคาในกลุ่ม ยู เอช ที และการจัดโปรโมชั่นในช่องทางต่างๆ ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ การขยายผลิตภัณฑ์ไปสู่รสชาติต่างๆ หรือผลิตภัณฑ์นมแปรรูปอื่นๆ เช่น โยเกิร์ตพร้อมดื่ม ไทย เดนมาร์ก ก็มีการรุกตลาดนี้ คู่แข่งขันทางอ้อม ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มทางเลือกจากพืช เช่น นมถั่วเหลือง นมข้าวโอ๊ต และอื่นๆ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากจากเทรนด์สุขภาพ วีแกนต่อมังสวิรัติ และผู้ที่มีภาวะแพ้แลคโตส เช่น ไวตามิน นมจากพืชแบรนด์ต่างๆ การเติบโตของกลุ่มนี้ถือเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อตลาดนมโค เครื่องดื่มอื่นๆ ที่ให้ความสดชื่นต่อสุขภาพ น้ำผลไม้ เช่น ทิปโก้มาลี หรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอื่น เช่น น้ำดื่มผสมวิตามิน ชาพร้อมดื่มที่ชูจุดขายสุขภาพ เครื่องดื่มที่ทำเองที่บ้าน เช่น การชงกาแฟเองด้วยนมผงหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ ปัจจัยการแข่งขันหลัก เทรนด์สุขภาพ การที่ผู้บริโภคหันไปหาผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลน้อย ปราศจากแลคโตส หรือเป็นออร์แกนิก ความหลากหลายนวัตกรรม นมจากพืชมีการพัฒนารสชาติและสูตรอย่างต่อเนื่อง ความแตกต่างด้านคุณค่าทางโภชนาการ การแข่งขันกันชูจุดเด่นด้านโปรตีน แคลเซียม หรือวิตามิน ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix หนึ่ง Product สินค้า เพิ่มสัญลักษณ์นมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บนบรรจุภัณฑ์ให้เด่นชัด เพิ่ม คิว อาร์ Code สำหรับดูแหล่งที่มาของน้ำนม Traceability ใช้วัสดุแท้ Third Party Recycle ได้เพื่อเน้นความยั่งยืน สอง Price ราคา ใช้กลยุทธ์ราคาแข่งขัน Competitive Pricing จัดโปรโมชั่น Bundle Pack ซื้อ สิบสอง กล่อง ลด สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ระบบ Flash Sale และคูปองส่วนลดเฉพาะสมาชิก สาม Place ช่องทางจัดจำหน่าย ช่องทางหลัก เจ็ด อีเลฟเว่น Lotus Big C ร้านค้าทั่วประเทศ ช่องทางออนไลน์ Shopee Mall Lazada Line Me Shop พัฒนา Click and Collect สั่งออนไลน์ไปรับที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน สี่ Promotion การส่งเสริมการขาย แคมเปญเช้าอิ่มดีกับนมไทยเดนมาร์กผ่าน TikTok Challenge ใช้อินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพและนักเรียนต่อนักศึกษา แจกตัวอย่างฟรีในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ห้า People บุคลากร ฝึกอบรมพนักงานขายให้สื่อสารจุดเด่นแบรนด์อย่างมืออาชีพ ให้พนักงานหน้าร้านช่วยแนะนำลูกค้าเกี่ยวกับสูตรใหม่ หก Process กระบวนการ ใช้ระบบติดตามคำสั่งซื้อออนไลน์ Tracking ปรับกระบวนการคืนสินค้าให้สะดวกใน Shopee Lazada ระบบ ซี อาร์ เอ็ม เก็บข้อมูลลูกค้าและเชื่อมต่อกับ ไลน์ เจ็ด Physical Evidence หลักฐานทางกายภาพ บรรจุภัณฑ์ใหม่สีฟ้าแดงสะท้อนความเป็นไทยเดนมาร์ก หน้าร้านสื่อสารข้อความนมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากเกษตรกรไทย กลยุทธ์เชื่อมต่อทุกช่องทาง สร้างระบบสมาชิกไทยเดนมาร์กคลับผ่าน ไลน์ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ บนกล่องเพื่อสมัครสมาชิกได้รับแต้มสะสมทุกครั้งที่ซื้อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เชื่อมโปรโมชั่นข้ามช่องทาง ซื้อที่ร้านได้โค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับใช้ใน Shopee สั่งในแอปได้คูปองแลกรับของที่ร้าน เจ็ด อีเลฟเว่น ระบบ ซี อาร์ เอ็ม กลาง เชื่อมข้อมูลจาก ไลน์ E-commerce และ พี โอ เอส ใช้ข้อมูลพฤติกรรมในการส่งข้อเสนอเฉพาะบุคคล เช่น คูปองวันเกิด Content Integration ใช้ Key Message เดียวกันทุกช่องทาง เช่น นมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากใจเกษตรกรไทย เพื่อสุขภาพที่แท้จริง วัดผลและวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics ติดตาม เค พี ไอ จำนวนสแกน คิว อาร์ ยอดขายออนไลน์ สมาชิกใหม่ หลักการของกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล Content is King สร้างเนื้อหาที่ให้ความรู้หรือแรงบันดาลใจเกี่ยวกับสุขภาพและโภชนาการ เช่น สูตรอาหารจากนมประโยชน์ของนม หลักการผู้บริโภคจะสนใจแบรนด์ที่ให้คุณค่าและข้อมูลที่เชื่อถือได้ Engagement กระตุ้นปฏิสัมพันธ์กับผู้บริโภค ใช้โซเชียลมีเดียให้ผู้บริโภคมีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมแชร์สูตรอาหารสุขภาพ หรือถ่ายรูปเมนูนม หลักการยิ่งผู้บริโภคมีส่วนร่วมมากแบรนด์จะเกิดการจดจำและความผูกพันสูง Personalization ปรับเนื้อหาให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย ส่งข้อความหรือโปรโมชั่นเฉพาะบุคคลตามพฤติกรรมการซื้อ หรืออายุของผู้บริโภค เช่น โปรโมชั่นสำหรับครอบครัว เด็ก หรือผู้รักสุขภาพ หลักการผู้บริโภครู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจความต้องการของตนเอง Omnichannel การใช้หลายช่องทางเชื่อมต่อผู้บริโภค ใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซุปเปอร์มาร์เก็ต โปรโมชั่นหน้าร้าน ให้ประสบการณ์ต่อเนื่อง หลักการผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแบรนด์ได้ทุกที่ลดช่องว่างระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์ Data Driven Marketing ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคจากการคลิกไลค์ การแชร์ การซื้อ หลักการข้อมูลช่วยให้ปรับแคมเปญให้ตรงกลุ่มเป้าหมายและเพิ่ม อาร์ โอ ไอ วิธีประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ เพื่อให้กลยุทธ์ดิจิทัลประสบความสำเร็จ สามารถวัดผลได้ดังนี้ เพิ่มยอดขาย Conversion Rate Online Sales ดูยอดขายจากแคมเปญออนไลน์ เพิ่มการรับรู้แบรนด์ Reach Impressions Social Mentions วิเคราะห์จาก Social Media Analytics สร้างความผูกพัน Engagement Rate Comments Shares นับจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ เข้าใจพฤติกรรมลูกค้า Customer Insights Click-through Rate วิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภค เพิ่มความภักดี Repeat Purchase Rate Subscription Rate ดูจำนวนลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ